คือบางทีจิตไม่ได้ฝึกมา
เออรู้
แต่บุญบุญที่คนอุทิศให้
บุญบุญมันหนุน อ๋อ
มันจะได้แสงสว่าง นะ
อ๋อทำให้เห็น
ญาติพี่น้องเขาเป็นคนทำบุญหมดครอบครัวเนี้ย
อืมส่งได้ด้วย
นะ
ทำให้เห็นแสงสว่าง
คือมัน เวลาเราอุทิศไปเนี่ย เราไม่ได้ไปให้เป็นข้าวของหรอก บางทีมันไปแบบแสงสว่าง
อืม
พอแสงสว่างปุ๊บเหมือนเราอยู่ที่มืดเนี่ย
ใช่มันไปกับแสงสว่าง
นะแล้วเราเจอแสงอยู่ในถ้ำเนี่ย
เหมือนมีปัญญาเลย
เราจะไปทางนั้นไหม
ครับ
แสงอยู่ทางไหนเราจะไปทางนั้นอ่ะสมมติว่าเราไปติดอยู่ในถ้ำอ่ะ
ใช่ มืดมืด
<coughs> บุญกุศลที่ญาติพี่น้องอุทิศให้
โอ้โหนี่ก็เกี่ยว
มีกำลังแรง บางทีเนี่ย
ทำให้ดวงวิญญาณได้ที่
การระลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีบารมีสูงๆ
โอ้อันนี้ดี
ก็เปิดแสงสว่างได้
อืมที่เขาบอกต้อง
เชกเช่นพุทธานุสติ
ใช่ต้องที่ว่าน้อมกำลังครูบาอาจารย์
เหมือนเราระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
ระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระโพธิสัตว์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะสามารถที่จะช่วยเราได้นะชั่วโมงนั้น
น้อมที่เขาบอกน้อมกำลังนะ
ใช่
น้อมแผ่น้อมแผ่ขอยามน้อมจิต
น้อมน้อมจิต ขอบารมี
ครับ
นะจากพระพุทธเจ้า
โอ้มีประโยชน์
นะโพธิสัตว์บ้างหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้าง
น้อมแผ่ขอยาม อืม
มันจึงทำให้ดวงวิญญาณดวงนี้ ได้เปิดแสงสว่าง รอรับเขาเลย
อืม
นะเขามีที่ที่จะไปแล้วอ่ะ
ครับ
คือเขาไม่ต้องมาอาฆาตอะไรแล้ว เพราะว่าแสงสว่างนี้บอกให้เขารู้ว่า มันมันได้ชดใช้กรรมกันแล้ว
อืมครับ
แต่ถ้าคนนั้นถูกจับ แล้วติดคุกอีก ดวงวิญญาณนี้จะไปยังไม่ได้
อ๋อ
นะเป็นอย่างนั้นนะ
เออ
นะ <coughs> ที่แรกญาติพี่น้องนี่ก็ ไม่ยอมอ่ะยังไงยังไงก็จะจับคนร้ายให้ได้
ครับ ครับ
นะแต่พอดวงวิญญาณบอกแบบนี้ปุ๊บ เขาก็ไม่เอาเรื่องแล้ว
อ่า
นะคือคือ ก็ไม่ทำอะไรแล้วแล้วก็ไม่อยากให้น้องมาห่วง
ครับ
ไม่อยากให้น้องของตัวเองมาห่วงจึงทำการเผาศพ นะ
เออ
จึงทำการเผาศพคือถ้าไม่เผาศพเนี่ยดวงวิญญาณบางดวงเนี่ยจะไปอยู่ที่ล่าง จะไปเฝ้าซาก
เฝ้าล่าง ไปนั่งร้องไห้อยู่
ใช่นั่งร้องไห้อยู่ที่ซากบางทีไปหาพ่อหาแม่ตัวเอง คือบางคนเข้าใจว่าเจ็ดวัน หลังการตายจะรู้ตัว
ครับ
นะใช่ไหม
ครับ
ตามที่เราได้เคยได้ยินมาว่า เจ็ดวันหลังการตายจะรู้ตัว
ครับ
นะหมายถึงการขอขมากรรม หรืออโหสิกรรมใช่ไหมคะนะใช่ก็คือเขาเขาอโหสิกรรม นะเพราะเขารู้แล้วไงว่าอ๋อชาติก่อนเราทำกับเขาแบบนี้มา
ครับ
มันมันจะวางลงทันทีเลย ความอาฆาตมันจะไม่เกิดเลย นะ <coughs> แต่ในลักษณะที่บางคนเนี่ย ไม่มีแสงไปไปส่อง
ครับ
ไม่มีแสงไปส่องให้เขาได้รู้ทางไป เขาก็จะเกาะร่างคนที่คำเขา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอายุขัยไม่หมดนะ
อ๋อ
เหมือนคนทำแท้ง
อ๋อเกาะร่างคนที่ทำ
ถูกต้อง คนที่ทำคนที่สั่งทำนึกออกไหมว่าเวลาคนไปทำแท้งเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าใครเป็นคนท
แม่
ำแม่กับหมอตำแยถูกไหม
ครับ
อ่าแม่กับหมอตำแยเป็นคนทำ
อืม
แล้วดวงวิญญาณของเด็กที่ถูกทำแท้งเนี่ย
ครับ
เขายังไม่หมดอายุไขนะ
ครับ
ถูกไหมเพราะเขาเขาเพิ่งเกิดมา
ใช่ ครับ
คราวนี้ <coughs> เขาจะไปเกาะทันที
อืม
จะไปเกาะดวงวิญญาณจะไปเกาะร่างของแม่เขา
ครับ
จะไปเกาะร่างของคนที่ทำเขา
ครับ
นะ ก็คือหมอตำแยหรือคนสั่ง
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
นะ คล้ายๆเหมือนโรงฆ่าสัตว์อ่ะ
ครับอืม
จ้างคนอื่นมาฆ่าแต่คนที่จ้างก็โดนด้วย
เจ้าของก็โดนด้วย
เพราะดวงวิญญาณพวกนี้จะเกาะ นะ
อืม
จะไปเกาะ
น่ากลัวนะ
ถ้าเกาะแล้วบางทีก็ ถ้าอำนาจอาฆาตแค้นมันแรง
ครับ
เขาก็จะเอาเอาให้ตายได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถามว่าแก้แค้นเลยได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับอืม
นะเพราะช่วงนั้นแสงสว่างยังไม่เข้ามาหาเขา
ครับ
เหมือนเหมือนแม่นาคพระโขนงอ่ะไม่มีแสงสว่างอ่ะ
ครับ เออ
นะไปไหนไปไหนยังไม่ได้อยู่กับพี่มากตลอด
อืม
นะอย่างเงี้ยอ่าความ
โอ้ที่เขาบอกผีตายท้องกลมมันเฮี้ยนก็น่าจะเหตุผลนี้เพราะมันมีเด็กอยู่ในนั้นด้วย
ก็หลากหลายอย่าง ใช่ <coughs> คราวนี้
ตายก่อนอายุ
เมื่อกี้ไปถึง ไปถึงคำว่าเกาะใช่ไหม
ครับ
คือบางคนก็จะตายในอ่าเขาก็จะฆ่าให้ตายเหมือนในหนังได้
ครับ
นะไปขวางทางหน้ารถ
ครับอ่า
อย่างเงี้ย รถชนเสาไฟฟ้าตาย
ครับ
นะหรือไป
ทำให้เห็น
หลากหลายอย่างที่เขาจะแก้แค้นได้ สองคือถ้าเขาแก้แค้นไม่ได้ เขาก็จะสาบสาบสาบแช่งอยู่งั้นอ่ะ
แช่ง
ใช่เขาจะแช่ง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 อยู่งั้น
นั่งแช่งอยู่นั่นเนี่ย
ใช่
แล้วมันว่างด้วยนะผีอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
มันไม่ได้ทำอะไรมันก็นั่งแช่งทั้งวัน
นะ คราวนี้บางทีคำว่านั่งแช่งไม่ใช่ว่าเขาสาบแช่งนะเขาทุกข์
ครับ ทุกข์
เขาทุกข์แล้วเขาระบายออกมา
อืมครับ
แม่ทำไมฆ่าหนูแม่ทำไมฆ่าหนูแม่ทำไมฆ่าหนูสมมุติว่าเป็นเด็กนะ
ครับอ่า
สมมุติว่าเป็นดวงวิญญาณเด็กแม่ทำไมฆ่าหนูแม่แม่ทำไมฆ่าหนู
เราพัน แล้วเป็นอริวะ
นะ
อกุศลกรรม
คราวนี้พอออกมาแบบนี้ปุ๊บจิตของเด็กมันก็จะซึมซับอยู่ที่ร่างสังขารของแม่
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้จะส่งผลให้แม่ป่วย
ครับ
แม่อาจจะเป็นมะเร็งเต้านม
อ่า
เป็นเนื้องอกในรังไข่
เออ
หรือเป็นซีสต์อย่างเงี้ย
เออ
นะตามหลายภพหลายชาติเลย
โอ้
นะ จนกว่าเขาจะมีแสงสว่างอ่ะ
อืม
คิดดูอ่ะเขาไปไม่ได้อ่ะ คนส่วนมากเขาจึงทำบุญให้ นะอย่าบอกนะว่าบุญไม่ไม่เกิดประโยชน์
ต้องแก้ยังไงครับอาจารย์น่าจะมีหลายคนอยากทราบผมถามแทน
แรงอธิษฐานจิต แรงอธิษฐานจิตของญาติพี่น้องหรือหรือคนรู้จัก
ครับ
ช่วยกันอุทิศให้เขา
ครับ
บอกเขาว่าอย่ามา อย่ามาอย่ามายึด ให้เขาไปในทางที่ชอบที่ชอบไปในทางที่สบาย
ต้องทำบุญประมาณ ทำบุญประมาณไหนครับมหาสังฆทานสร้างพระธาตุอะไรอย่างนี้ไหมบุญให้บุญสร้างนี่ไงครับบุญบุญใหญ่ๆไหม
คือแล้วแต่บางทีเนี่ยความมืดมันจะมากับเสียงก็มี
ครับ
จึงมีการสร้างสร้างระฆัง
อ๋อสร้างระฆังก็ช่วยได้
ใช่สร้างระฆังสร้างค้องมันแล้วแต่เคสด้วย
อ๋อ ของ แล้วแต่เคสแล้วแต่เคสของอ๋อครับ
ใช่บาง บางเคสก็จะเป็นการทำมหาสังฆทาน
ไม่ตายตัว อ๋อแล้วแต่เคส
นะ บางเคสก็ได้จากบารมีของการสวดมนต์สวดมนต์ช่วยกัน
แต่หลักๆคือเสียง สวดมนต์ สวดมนต์สร้างของสร้างระฆังมหาสังฆทาน
นะ สวดมนต์แผ่บุญให้เขา
จดไว้ด้วยเด้อโยม
นะ มันมีหลากหลายแบบที่จะช่วยคนตาย
ครับเพราะว่าหลายคนน่าจะน่าจะต้องอยากถามผมถามแทน
นะ
ว่ามันจะแก้ยังไง
คือคือ คือถ้าเป็นในลักษณะที่ที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยมันก็ นะถ้าสมมุติว่าคนที่เขาทำดีมามากแล้วจิตดวงสุดท้ายของเขา
ครับ
นะอาจจะเป็นแกะดำก็ช่าง
ครับ
แต่ว่า มันอ่าเป็นยังไงอะแรงอุทิศบุญนี่แหละสำคัญมากเวลาหลังตายไปแล้วและอย่าไปชวนเขาร้องไห้
อืม ครับ
นะ อย่าไปชวนเขาร้องไห้บางคนเนี่ยลักษณะเคสที่ว่า
เมื่องานศพชอบร้องไห้
เอาร้องไห้โดนศพเนี่ย
ครับ
ก็จะตายลักษณะคล้ายๆกันอีกนะ
ครับ
นะมันมีหลากหลายเข้าไปอีกนะ เขาถึงบอกว่าอย่าไปทำให้น้ำตาหยดใส่ศพ
อ๋อ
นะหนึ่งทำให้ศพยังไม่ไปไหนง่าย
พากันเศร้าไปใหญ่ อืม
นะเหมือนมีอะไรดึงเขาไว้อ่ะ
ใช่มันจะมีคำทำห้ามน้ำตาหยดใส่ศพ
นะ <coughs> แล้วคราวนี้คนในบ้านนั้นก็จะตายคล้ายๆกัน
อ๋อ
นะบางบางบ้านไหลตายอย่างเงี้ยก็ไหลตายเหมือนกัน
เอาน้ำตาหยดใส่ศพ
นะเคสคล้ายๆกันกับคนที่ตายไปก่อนหน้านี้
อืม
นั่นมันมาจาก ความ พระอาจารย์คิดว่ามาจากน้ำตาที่หยดลงศพ
เออใช่
นะ
มันเป็นตัวเชื่อม
มีมีผลมาก
มีผล
นะ
สาธุ สรุปก็คือแก้ทุกอย่างเลยทำคล้องทำระฆังนะทำมหาสังฆทานนะครับสร้างพระธาตุทำครบเลยดีกว่า น่าจะครอบคลุม
คือบางบางเคสเนี่ย
สวดมนต์ด้วย
บาง บางเคสเนาะ อ่าถ้าสมมุติว่า ลักษณะผี ลักษณะเด็กตายอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีผีก็อยากได้ลูก
อืม
บางทีเราตาย ผีหรือดวงวิญญาณอ่ะ
ครับ
เขาก็อยากได้สามี
อืม
อยากได้ภรรยา
อืม
คือพวกนี้มันยังไม่รู้อะไรมากหรอก
ครับ
นะพวกดวงวิญญาณพวกนี้ แต่แค่เห็นมันชอบอ่ะ
อ๋อ
นะมันชอบมันก็อยากเอาไปอยู่ด้วยที่บ้านที่บ้านพระอาจารย์อ่ะ อ่ามันจะมีมันมันจะมีดอนเขาเรียกว่าดอน
นอน
<coughs> ดอนก็คือเป็นป่าเป็นป่าที่ที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเข้าไปนี่มาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันจะมีหนองน้ำ
ครับ
เด็กจะไปตกน้ำตายอยู่นั่น
ครับ
แล้วช่วงเด็กคลอดใหม่ๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะร้องไห้อยู่ตลอดนะแล้วแถวบ้านเขาจะไปหาหมอธรรมนะพอร้องไห้อยู่ตลอดเนี่ย
ครับ ครับ
หมอธรรมก็จะบอกว่ามันมีผีอีหัวแดงเขาเรียกว่าผีอีหัวแดง
ครับ ครับ
นะมันมากวน
ครับ
นะมันมาหยอกเด็กมันมันรักเด็ก
ครับ
นะแล้ว คราวนี้พอมันรักเด็กมันมันจะมาชวน
ครับ
จำได้ไหมไอ้เด็กเด็กคนคนที่มาวันนั้นอ่ะมันบอกว่ามันมีคนมาคุยกับมัน
ครับ
นะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันคือเด็กมันจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ครับ
เขาก็จะมาชวนไปเล่นน้ำ
ครับ
นะ แล้วเด็กลงไปเล่นน้ำอ่ะ
ครับ
เล่นน้ำน้ำตาย
อืม
นะอันนี้ก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
บางเคส ผีเอาไปซ่อนก็มี
อืม
คือผีบังตาอยู่ต่อหน้าเราแต่เวลาหาหาไม่เจอ
ไม่เห็น
นะแบบนี้ก็เยอะ
ครับ
นะ หลากหลายเคสแต่บางคนเนี่ยถ้าไม่หมดอายุไขจริงๆแล้วชะตาไม่ว่างเปล่าชะตาไม่ขาด นะก็เอายาก
ครับ
นะเพราะกำลังเขาเยอะอยู่
ทำงานเยอะอยู่
กำลังบุญของเขาเยอะ
ครับ
นะนอกที่จากว่าถ้ากำลังบุญของเขาเยอะแต่มันเป็นกรรมหนักที่จะมาตัดรอนเขาคือกรรมของเขา
ครับ
มาตัดเองเนี่ย
อืม
มันมันมันก็ต้องไป นะในลักษณะกรรมใหญ่มาตัดรอน
ครับ
นะแต่ส่วนมากเนี่ยที่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มีแต่ผีบังตาซะส่วนใหญ่
ครับ
นะคือมันไม่เห็นอะ บางทีก็หลับในบางทีเนี่ย
ครับ
บางทีไม่หลับขับรถไปดีๆแต่มันมองไม่เห็นรถที่วิ่งอยู่ข้างหน้าเรา
มองไม่เห็นทางอืม
ใช่ที่จะออกมาจากซอยเราไม่เห็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่แหละในเคสพวกนี้เขาเรียกว่าผีบังตา
ครับ
เหมือนที่พระอาจารย์เล่าวันนั้นน่ะว่า
ครับ
ผีจะเอา ผีจะเอาเด็กสองคน
ครับ
ที่ที่เป็นช่างอ่ะ
ครับ
อ่าแต่ก่อนมันมันเป็นพี่กับน้องเป็นพี่กับน้องแล้วคราวนี้มันก็ขับรถมาด้วยกัน
ครับ ครับ
ขับรถกระบะมา
อืม
แล้วไปถึงโค้งพอดีโค้งนั้นมันจะมี
ใช่ มองไม่เห็นรถอาจารย์บอก
มันจะมีต้นโพใหญ่
<coughs> ครับ
นะมันจะมีต้นโพใหญ่แล้วจะมีซากพวกศาลพระภูมิอะไรที่คนเอาไปทิ้งไว้เยอะๆนะ
ครับ
นะและอันนี้มันจะมีเจ้าที่อยู่ตรงนั้น นะ เขามาบังตา
ครับ
ทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ
มองไม่เห็น
คืออยู่ๆขับรถไปดีๆมันมองมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
คราวนี้รถเกิดอุบัติเหตุแล้ว นะรถเกิดอุบัติเหตุแล้ว เป็นยังไงคราวนี้ รถเนี่ยพังแต่คนลุกออกจากรถมามองไม่เห็นอีกเลย
อืม อืม
มองไม่เห็นมันยังบังอยู่
อืม
จนไปหาวิธีแก้ไปโรงพยาบาลไปหาหมอหมอก็บอกว่าตาไม่เป็นอะไร
อืม
สายตายังดีปกติทุกอย่าง
แต่มองไม่เห็น
แต่มองไม่เห็น
อืมใช่
นะแต่มองไม่เห็นคราวนี้ก็เลยปรึกษาพระ
อืม
พระก็เลยว่าเอาอย่างนี้นะ ถ้าอยากเปิดแสงสว่างไม่ว่าจะตาย หรือยังไม่ตายในเคสนี้คือยังไม่ตาย
ครับ
ให้ระลึกถึงพระพุทธรูป
อืม
เราเคยกราบพระพุทธรูปองค์ไหน
อืม
ให้เราน้อมจิตให้ให้เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นให้ได้
ครับ
นะ ปรากฏว่า ไอเด็กสองคนเนี้ยมันมันก็ไปวัดบ่อย
ครับ
นะมันไปวัดบ่อยมันก็จะนึกถึงพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลา
อ่าพระประธานจำได้
นะพระประธานที่อยู่ในศาลา
ครับ
พอเราลึกถึงพระพุทธรูปอ่ะไอความมืดที่เกิดขึ้นอ่ะมันเริ่มคลายออกคลายออกคลายออก
อืม
นี่คือบารมีของพระพุทธเจ้า
โอ้
บารมีของพระพุทธเจ้าคือ คือพยายามพุทโธพุทโธพุทโธแล้วน้อมจิตให้เห็นเป็นองค์พระให้ได้
ครับ ครับ
นะบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีกำลังมาก
อืม
พอมีกำลังมากแสงสว่างมันเปิด
ครับ
นะ ทำให้เด็กสองคนนี้มันเข้าวัด
โอ้สาธุ
มีงานบุญงานวัดอะไรมันจะไปช่วยวัดตลอดเลย
เจอกับตัวเอง
ใช่เพราะมันเจอกับตัวเอง
อย่างนี้ถ้าเราสร้างพระเนี่ยเรามีความปิติเยอะเราก็จะจำพระที่เราสร้างได้อันนี้ก็เป็นดี
ก็ ก็อยู่ที่จิตของคนคนนั้น
อืมอันนี้ก็ดี
นะ
อืมสาธุ
คือจิตที่สั่งสมบุญมาเยอะเนี่ย
ครับ
เวลาทำบุญทำไมต้องเอาใจทำ
ครับ
ทำแล้วต้องมีความสุข ถ้าทำแล้วไม่เกิดความสุขไม่เป็นบุญ
แต่แต่อันนี้จริงๆครับ
ทำแล้วไม่เกิดปีติจะไม่เป็นบุญ
อันนี้ผมผมจำได้ติดตาเลยคือหนึ่งพระศิวลีที่ผมเคยสร้างไว้สองสององค์ที่สำนักสงฆ์สุวรรณคีรีกับพระพุทธชินราชที่อยู่ในพระประธานเพราะว่ามันนั่งมองบ่อยๆ
นะ
กับพระแก้วแดงของพระหนุ่ม มันอยู่ในหัวเลยเนี่ย
โยมวรภาบอกกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ชอบฟังเรื่องเล่า
ถ้าอย่างนี้ดี โอ้ใช่ไหมแล้วถ้าอย่างนี้ดี
นะ <coughs> แล้ว แล้วมันมีหลายที่หลายที่ที่ภพภูมิเนี่ยมันมันมันเยอะ
ครับ อ่า
ที่ดวงวิญญาณเข้าไปไม่ได้